เราไม่เคยมีการตกลงว่าเราจะจ่ายเงินก่อนหรือหลัง เพราะว่าดาราที่มาในงานในงานในงานวันนั้นคือจ่ายเงินหลังทุกคนเลย และในงานวันวันประกวดเนี่ยซึ่งเราเดซี่เองนะมันเป็นงานฉลองครบรอบหนังสือใช่ไหมคะเป็นงานสื่อมวลชน ซึ่งจริงๆแล้วดาราจะมาฟรีก็ได้หรือไม่มาฟรีก็ได้หรือหรือจะมีค่ารถก็ได้มันตรงนี้มันก็แล้วแต่เขาแล้วแต่ข้อตกลง แต่กับตัวน้องน้องขวัญพูดน้องขวัญได้เลยนะคะ กับตัวน้องขวัญเนี่ยเราดีลกับพี่วุฒิเอ้ยเราดีลกับพี่วุฒิพี่วุฒิที่เป็นผู้จัดการของซีศิวัตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่วุฒิผ่านดีลผ่านให้ ก็ไม่มีประโยคที่ว่าเราทีมงานเราจะต้องจ่ายเงินให้กับน้องเขาก่อน ถ้ามีประโยคนี้บอกกล่าวเล่าสิบเรามาเนี่ยเราก็จะทำจัดแจงจ่ายให้เรียบร้อยอยู่แล้ว เราไม่เคยพลาดหรอกเรื่องพวกนี้ค่ะ แต่ในเมื่อไม่มีในเมื่อไม่มีมันก็รองานจบ ซึ่งเดซี่มองว่าในงานวันนั้นเราเตรียมเราเตรียมเงินไว้แล้ว แต่เงินมันยังไม่ได้แบ่งจ่ายเป็นซองเท่านั้นเองมันเป็นก้อนเราก็คิดว่าเดี๋ยวงานจบปุ๊บนับเงินปั๊บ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 จ่ายจ่ายจ่ายกันไปเลยก็เสร็จจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตัวน้องเขาอะก็ยังยืนคือยืนยันมาถึงปุ๊บก็ถามแต่เรื่องเงิน ขอเงินก่อนขอเงินก่อน คือขอเงินก่อนแล้วมีเหตุผลต่อท้ายว่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมีงานต่ออะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไม่ไม่มีปัญหามีงานก็มีปัญหาก็ก็บอกเราได้ แต่เขาพูดคำว่า ถ้าไม่ได้เงินก่อนก็คือไม่ขึ้นเวที
แล้วทำไมเราไม่ไม่จ่ายไปก่อน เพื่อไม่ให้เป็นเรื่องเป็นราวอะไร
ประเด็นที่หนึ่งคือเรายังไม่ได้แบ่งจ่ายใส่ซอง และเดซี่เองก็คือตอนนั้นทุกคนน่าจะเห็นอยู่ว่าวุ่นอยู่กับงาน ทั้งงานเพราะเราเป็นแม่งานเราไม่ได้จ้าง organize เราทำกันเองทั้งหมดเลยด้วยด้วยด้วยทีมงานของเรา คือมันไม่มีเวลาที่จะมานั่งนับเงินแบ่งอะค่ะคือหลังหลังงานจ่ายไม่ได้เหรอหลายคนถามว่าทำไมไม่แบ่งให้เขาไปเลยมันจะเป็นอะไรไปแล้วหลังงานแป๊บเดียวเนี่ยคือมันจ่ายไม่ได้หรือยังไงในเมื่อเราก็เป็นคนกันเองที่ที่มาตั้งนานจะกลัวโกงเหรอจะกลัวโกงทำไมในเมื่อเดซี่ก่อนหน้านี้ก็เคยหาพรีเซนเตอร์หลักเป็นล้านให้เขา คอนโดพี่เพชรหลักยี่สิบล้านเดซี่ก็ดิวให้เขาแต่แต่ว่าเขาไม่ได้แบบว่าเป็นเจ้าของคอนโดนะคะเขาได้อยู่เป็นปีๆเขาได้อยู่ตากอากาศกันเป็นปีๆเป็นคอนโดแบบว่าหรูหรามากอยู่ริมทะเลพัทยาอืม
อันนี้ถือเป็นการเหมือนทวงบุญคุณกับกับขวัญเลย
ถ้าณถ้าณณตอนนี้สามารถคำว่าทวงบุญคุณก็ทวงได้เลยนะคะคือมันไม่ได้เป็นการทวงบุญคุณว่าเธอต้องมาชดใช้บุญคุณกับฉันอะไรเพราะว่าเงินว่าวันที่วันงานเราก็จ่ายเงินเราไม่ใช่ถ้าเกิดเป็นการทวงบุญคุณอ่ะคุณมาฟรีสิอันนั้นน่ะคือการทวงบุญคุณเต็มๆนึกออกปะแต่นี้ไม่ใช่เราก็มีน้ำใจในฐานะนางเอกเราก็ให้เงินเขาสี่หมื่นมาแค่สวมมงกุฎแล้วก็ถ่ายรูปหมู่เท่านั้นเองไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนตอนนี้ก็โดนเขาเรียกว่าโดนกระแสสังคมโจมตีเยอะเหมือนกันรู้สึกยังไงบ้าง
วิพากษ์วิจารณ์ใช่
รู้สึกยังไงเราไม่ใช่ดาราเราเป็นปุคนธรรมดาเราอยู่คนเบื้องหลังเราไม่เคยที่มาถูกด่าอย่างนี้มันก็เสียใจแล้วมันก็รู้สึกว่าสิ่งที่เขาด่ามามันไม่ใช่ความจริงมันไม่ใช่ความจริงเลยแม้แต่นิดเดียวแม้แต่เรื่องที่คุณแม่เขาออกมาให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์คมชัดลึกอะมันก็หนังคนละม้วนมันเป็นแบบว่าทำไมเราไม่เอาพูดเราไม่พูดความจริงเราลองย้อนกลับไปที่งานซิประเด็นนี้มันเกิดจากอะไรเกิดจาก ที่เขาบอกว่าทางเราสัญญาว่าเราจะจ่ายเงินก่อน เราอยากให้ไปเอา มันไม่มีลายลักษณ์อักษรหรอกแต่ไปเอาคนประสานงานมาพูดประสานงานก็คือพี่วุฒิ พอประสานพอพี่วุฒิประกาศประสานงานเสร็จพี่วุฒิก็คุณแม่น้องขวัญเนี่ยเอ้ยคุณแม่น้องขวัญเนี่ยค่ะก็โทรเอาขอเบอร์เบอร์เราเนี่ยจากพี่วุฒิเพื่อโทรมาแสดงความยินดีกับเราโทรมาขอของานจากเราว่าช่วยหางานพรีเซนเตอร์ให้น้องด้วยนะเพราะว่าตอนนี้น้องกำลังทำบ้านต้องการเงินอยู่เราก็โอเคโอเคคุณแม่ตอนนี้หนูมีลูกค้าอยู่ในมือเยอะก็อย่างอย่างที่หลายคนทราบคือเดซี่ถึงแม้ว่าจะเป็นเจ้าของหนังสือจริงแต่เราไม่ได้วิ่งทำข่าวตอนนี้เราจะม่วนอยู่กับเอ่อกับลูกค้าสปอนเซอร์เซเลบอะไรอย่างนี้มากกว่าไม่ไม่ได้วิ่งทำข่าวทีมข่าวของเราก็มีอยู่แล้วเออเพราะฉะนั้นเราก็ตอบคุณแม่ไปว่าคุณแม่โอเคหนูมีลูกค้าอยู่นะอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูงานให้คุณแม่เขาก็ยังย้ำอีกว่าตอนนี้น้องเขาต้องการตกแต่งบ้านตกแต่งภายในให้ให้ดีลกับลูกค้าคนหนึ่งที่เคยดีลกันมานานแล้วว่าจะตกแต่งอะไรฝ้าเพดานข้างขวาที่มันไม่รู้ว่ามันอันนั้นมันคือเรียกว่าอะไรนะคะคือเราว่าโอเคเดี๋ยวเราต้องหาเบอร์โทรศัพท์ก่อนถ้าหาไม่เจอเราคงก็ต้องไปที่บริษัทนั้นแล้วก็ดีลให้เพราะว่าเขาเขาจะทำให้ทำตกแต่งบ้านให้ดาราฟรีเป็นพรีเซนเตอร์อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเขามองว่าเราเป็นคนสร้างกระแสเพื่อเพื่อเพื่อให้
อืม
ให้เกิด
ถามว่าแผนโปรโมทเวทีทุกเวทีมี พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ในการโปรโมทอยู่แล้วทุกๆช่องทุกๆเครือข่ายทุกๆค่ายละครมีหมดอยู่แล้วเราก็มีทีมโปรโมทในเรื่องเวทีอยู่แล้วแต่ณประเด็นอันนี้เราไม่ได้มีเราไม่ได้มีเจตนาที่จะจับเอามาเป็นกระแสเราจะไปทะเลาะกับนางเอกเพื่ออะไรมันไม่มันไม่มีมันไม่มีประโยชน์กับตัวเราเลยคนรู้คนเข้าใจมันก็มีแต่น้อยคนไม่รู้คนไม่เข้าใจเขาก็เชื่อนางเอกกันหมด
อืม
เพราะฉะนั้นมันคือเราไม่จำเป็นต้องเกาะกระแสเขาเลยอืม
นี่อยากจะโทรไปเคลียร์หรือคุยกันกับเขาตรงๆเลยไหมครับ
พี่อยากให้เคลียร์ทั้งสามฝ่ายดีกว่าคือคือฝ่ายที่หนึ่งคือฝ่ายพี่ใช่ไหมคะฝ่ายที่สองคือฝ่ายของน้องน้องเขาและฝ่ายที่สามคือคนกลางออกมาเคลียร์เอามาแถลงข่าวเคลียร์ชัดเจนว่าเหตุเกิดจากอะไรพี่ยินดีทำทุกอย่างเลยไม่งั้นพี่จะโพสต์ไปเหรอว่าถ้าเกิดพี่สมมุติว่าพี่เป็นคนไม่ดีเราเราเป็นคนไม่ดีเราสร้างเรื่องอย่างเงี้ยถ้ามันไม่ใช่ความจริงพี่จะกล้าโพสต์เหรอคะท้ากราบตีนเนี่ย
อืมหลังจากวันนั้นเราได้แบบติดต่อหรือสอบถามอะไรเกี่ยวกับน้องเขาอีกไหมคะ
มีอะไรจะบอกกับขวัญไหมคะ
ติดต่อสอบถามน้องเราไม่ได้คุยอะไรกับน้องเลยเราไม่ได้คุยอะไรกับคุณแม่เลยแล้วก็กับน้องเขาเลยเราไม่ได้คุยเลยมีแต่เดซี่โทรไปคุยกับพี่วุฒิพี่วุฒิเหตุการณ์มันยังไงกันแน่เนี่ยว่าว่าเพราะพี่วุฒิเป็นคนกลางใช่ไหมว่า มีคำพูดนี้ไหมมีการตกลงเงื่อนไขสัญญาตรงนี้ไหมพี่วุฒิเขาก็ยังตอบมาว่าการรับอีเวนต์มันไม่มีสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรหรอกมีอีเวนต์ไหนมั่งที่ที่ที่ดาราต้องเซ็นสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรทุกคนรู้เป็นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วว่าคือดารามาทำงานปุ๊บจ่ายค่าตัวเสร็จกลับบ้านนอกเหนือเสียจาก ดิวศิลปินจากค่ายใช่ไหมคะไปเล่นคอนเสิร์ตตรงนั้นมันจะต้องมีการจ่ายครึ่งหนึ่งหรืออย่างไรก็แล้วแต่แต่อันนี้ดารารับงานเองโดยตรงไม่ได้เกี่ยวกับช่องไม่เกี่ยวกับค่ายส่วนใหญ่ก็จะไม่มีขนาดดาราใหญ่ๆเลยนะคะแม่เหล็กตัวแม่ก็ทำงานเสร็จรับรับเช็คกลับบ้านรับเงินกลับบ้านไป
มีอะไรจะฝากบอกขวัญไหมคะ
อืม มีอะไรอยากจะบอกขวัญก็คืออยากให้พูดความจริงกันให้หมด เอาตัวน้องขวัญออกมาพูดความจริงเอาตัวคุณแม่น้องขวัญออกมาพูดความจริงเอาตัวพี่วุฒิออกมาพูดความจริงให้สังคมรับรู้เลยแล้วเดซี่ก็พร้อมที่จะเอ่อยืนอยู่พร้อมๆกันเนี่ยว่าใครพูดจริงใครพูดเล่นหรือใครพูดโกหกหรือเราติดต่อสื่อสารผิดพลาดกันจริงๆเอาออกมาพูดกันชัดเจนเลยอืม
มองหน้ากันได้อีกไหมคะ
ถ้าน้องเขายอมรับผิด ยอมรับว่าสมมติอาสมมติน้องอาจจะไม่คิดว่าตัวเองผิด ก็อาจจะพูดคำว่าเราติดต่อสื่อสารกันผิดพลาดมันก็ยังดียังดีกว่าที่มาพูดว่าพลาดเพราะไม่มีลายลักษณ์อักษรเพราะเพียงแค่คนกันเอง เท่านั้นอันนี้ภาษานี้ทุกคนก็อ่านก็คงจะรู้แล้วว่าเพราะเพียงแค่คนกันเองเอาก็ด่ามันก็คือเรามันก็โจมตีเราอยู่ดีนั่นแหละคือคำขอโทษสักคำหรือคำออมชอมสักคำมันมีไหมไม่มีในเมื่อไม่มีแล้วในเมื่อที่เราเป็นสื่อสื่อมวลชนหรือเป็นเอ่อคนทำงาน เราจะต้องมานั่งโอดาราไหมคะจะต้องมาโอ โอให้แบบว่าดาราเป็นนางฟ้าเป็นเทวดาอะไรหรือเปล่ามันไม่จำเป็นนะคะคือดาราในเมืองไทยมีเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นคือมันไม่จำเป็นที่จะต้องมาเอาใจใครขนาดนั้นในขณะที่คุณมีปัญหาคุณยังโทรมาขอความช่วยเหลือจากเราเลย แล้วทำไมเราจะต้องไปไปโอคุณนะคะคุณเป็นใครเราไม่ได้ขอเงินใครกินนะคะทุกวันนี้เราทำงานด้วยลำแข้งของเราด้วยเงินด้วยลำแข้งด้วยเงินเพียงน้อยนิดเราไม่ได้หาเงินได้ได้แบบดาราศิลปินที่มาแป๊บเดียวไม่กี่นาทีไม่กี่ชั่วโมงได้เงินเป็นหมื่นเป็นแสนมันไม่ใช่นะคะอืม
แล้วหลังจากนี้เรามีโอกาสถ้าได้ร่วมงานกัน เรามีเราสามารถร่วมงานกันได้ไหมคะ
กับตัวน้องขวัญ
ใช่
ด้วยด้วยความเป็นสื่อด้วยความเป็นอะไรของเราเราไม่ได้มันเราไม่มีโอกาสที่จะได้ร่วมงานอะไรกันบ่อยๆขนาดนั้นหรอกอย่างมากก็แค่ลูกค้าคนไหนอยากได้น้องเขาเป็นพรีเซนเตอร์เท่านั้นเองเราก็คงเราก็คงจะติดต่อดิวจัดสรรให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อย่าลืมนะคะคือเดซี่ก็มีดาราอยู่ในมือหลายคนที่เราดิวเรื่องพรีเซนเตอร์ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าเวลาดิวงานหากับเราเขาก็จะสอบถามประวัติแล้วว่าดาราคนนั้นเป็นไงดาราคนนี้เป็นไงร่วมงานกันมีปัญหาไหม ติดต่อมาแล้วมาถ่ายแฟชั่น ad มีปัญหาไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็จะมีข้อมูลแล้วอยู่แล้วว่าใคร ใครร่วมงานดีและใครร่วมงานไม่ดี
ใช้คำว่าไม่เอาขวัญแล้วได้ไหมคะ
ได้ค่ะตรงๆเลย อืม
นี้เสียดายมิตรภาพไหมครับรู้จักมาเป็นสิบสิบปี
ไม่เสียดายค่ะเพราะว่าเขาแทงเราขนาดนั้นก็คือจบแล้ว อืม
เรารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ครั้งนี้ที่เกิดขึ้นไหมคะ
เสียใจกับ เสียเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกันเพราะว่าตลอดสิบกว่าปีที่เราเราช่วยเหลือก็ซึ่งกันและกันทำไมเดซี่ต้องพูดคำว่าช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็มันคือเรื่องจริงแต่นะวันนี้เขาเขาเขาแทงเราขนาดนั้นเขาไม่ได้ให้เกียรติเรากับว่า ถ้าไม่ได้ตังค์ก็ไม่ขึ้นเวทีอันนี้มันก็ คิดว่าทุกคนถ้าเกิดไม่ได้เจอกับตัวเองก็คงไม่รู้หรอกไอ้ความรู้สึกตรงนี้มันคืออะไรมันเป็นยังไงมันมันถึงทำให้รู้สึกว่า อ๋อมันมันก็เสียใจอะคือก็เสียใจอะแบบ
ส่วนตัววันนั้นคุณขวัญเขาพูดเองเลยเหรอคะ บอกว่าถ้าไม่ได้ตังค์ไม่ขึ้น
ถ้าขวัญไม่พูดวันนั้นพี่ก็คงไม่ไม่ไม่เทกลับไปแรงขนาดนั้น
เห็นบอกว่ามีการเจรจากันก่อนหน้านี้ที่ร้านแม็กใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะในแม็ก
อืม เราคุยเราเคลียร์กัน
เคลียร์ไม่ลงตัวค่ะแล้ววันนั้นก็คือเดซี่ก็ยอมรับว่าไล่ขวัญกลับบ้านไปเลย
อืม
เพราะว่าขวัญไม่ยอมขึ้นในเมื่อไม่ยอมขึ้นก็ไล่กลับไปเลยอืม
แล้วอย่างงี้ถ้าสมมุติว่ากรณีที่ขวัญเขาออกมาขอโทษยอมรับเนี่ยเราจะ
ขอโทษยอมรับก็ได้แต่ต้องขอโทษยอมรับและพูดความจริงในประเด็นของความเป็นจริงไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษเพราะด้วยความเอ่อด้วยอายุน้อยกว่าหรือเห็นเราเป็นผู้ใหญ่กว่าขอโทษก็ต้องขอโทษจากความจริงจากใจจริงและเรื่องจริงไม่ใช่ขอโทษจากขอโทษเป็นงั้นคือคนเราคำว่าขอโทษเราขอโทษได้ค่ะคือเราไม่ผิดบางทีเราก็ขอโทษได้อืม
ในส่วนตัวถ้าสมมุติตอนนี้เรามีหลักฐานพร้อมอะไรพร้อม
เรามีหลักฐานพร้อม หลักฐานเนี่ยพี่พยายามพยายามไปไปตอนนี้พี่กำลังติดต่อเรื่องขอเบอร์โทรศัพท์ เอ่อโทรเข้าโทรออกที่ศูนย์ศูนย์ทูนะคะว่าว่าเรามีการโทรคุยกับคุณแม่เขาเมื่อตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยตั้งแต่คือพี่ดีลงานกับคุณแม่เขาตั้งแต่เดือนประมาณสิงหากลางกลางสิงหาตรงนั้นนะคะซึ่งคุณแม่เขาออกมาบอกว่างานนี้เป็นงานด่วนเพิ่งดีลกันเมื่อสองสามวัน เราจะเอาหลักฐานตรงนั้นมาให้ดูว่าเรามีการดีลอืมและเราก็ได้โทรไปคุยกับทางพี่วุฒิเรียบร้อยแล้วว่าว่าจริงๆแล้วสัญญาตรงนี้มันมีไหมทางพี่วุฒิก็ยืนยันว่าไม่มีอืม
ส่วนตัวพี่วุฒินี่เรา เขา เราคุยอะไรกันกับเขาบ้างคะ
เรื่องนี้ใช่ไหมคะพี่วุฒิตอนนี้คือขอเขาขออยากจะเขาพูดคำว่าพี่พี่ขอเป็นกลางพี่ไม่อยากจะออกสื่อโดยส่วนตัวพี่วุฒิเนี่ยเขาไม่อยากออกสื่ออยู่แล้วแล้วก็เขาก็ยืนยันกับพี่ว่าเขา ไม่ได้ติดต่อกับไม่ไม่ไม่ได้แบบว่าไม่ได้มีสัญญาเป็นไรมีสัญญาหรือพูดอะไรกับกับขวัญเลยว่า มีการจ่ายเงิน ก่อนทำงาน และโดยส่วนตัวเดซี่ทำงานกับดารามาเยอะก็ไม่เคยไม่เคยจ่ายเงินก่อนทำงานนอกนอกเหนือเสียจากค่าพรีเซนเตอร์เป็นล้านอันนั้นมีเงื่อนไขในการจ่ายเงิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนทำงานพอถ่ายถ่ายงานเสร็จแล้วค่อยจ่ายเงินอีกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนั้นใช่แต่งานอีเวนต์เล็กๆน้อยๆค่าตัวหลักหมื่นไม่เกินแสนมันไม่มีหรอกขนาดดาราค่าตัวหลักแสนเขาก็จ่ายเงินหลังงานกันส่วนใหญ่ส่วนมากทีมงานเขาเตรียมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วอะค่ะ